ตายวะ เทคแล้วอะ
ไอดีอะไรไอดีอะไรวะดูไงวะ สองหนึ่งแปดสองหนึ่ง แปดสอง
แล้วพี่เด้งพี่เด้งไงอ่ะพี่ผมเพิ่งเล่นพี่
อะไรครับพี่ฮะ
มันมันเด้งยังไงอ่ะพี่ผมเพิ่งเล่นอ่ะเวลาพี่เด้งมันเด้งไงอ่ะ
ไม่ไม่เด้งไม่เป็นเหมือนกันครับอันนี้ผมต่อยไปเรื่อยๆครับพี่
โอเคพี่
สวัสดีครับ
มาใครน่ะ
อ่าไทล่าพี่
สวัสดีครับแมนนี่
ครับ ตอนเล่นกับปีน่ะ
แมนนี่เรียกอะไรครับ
สูตรพี่สูตรสูตรแอดสูตรให้
สุดแล้วหนึ่งสองหนึ่งแปดสอง
งั้นผมเอาวีให้พี่ก่อน
เป็นรุ่นใหญ่เหรอ โอ้ยแม่งเอ้ยรุ่นใหญ่เลย
เรียกอะไรครับ
เฮ้ย
หัวเหลือง
โอ้ว้าวโหดพี่ว่ะ
สองหนึ่งแปดสี่ครับ คืออะไรวะ
ผม add ให้หมดเลยพี่แมนสตาร์กด้วยพี่
ใส่ไงอ่ะใส่สูตรมันต้องไปใส่ที่โซนปะ
แป๊บนึงผมเอาวีให้พี่ก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs>
เอาแล้ว มันคืออะไรคิดเฮ้ยเข้าแล้วเฮ้ย
ใช่ไม่ใช่มันต้องไปเปลี่ยนที่นู่นพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเอาวีให้พี่แมนกัน
อ๋อ เฮ้ยหกรอบแล้วเออรู้แล้วเข้าแล้ว
ไอ้มันมีหลายตัวพี่มันมีหลายตัว
แม่เดียวครับแมน
สองหนึ่งแปดสองครับ
อ๋อไม่ไรตัวเลยเหรอแล้วเราใส่ X อันนี้คือสาวติดไหม
ติดเลย
ใช่หรอ ไม่เอาละ
ไอ้เหมือนที่พี่เข้ามาจีบวันนั้นที่พี่ไม่ไลฟ์นะผมไม่อยากให้ผมพูดนะ
ผมแอด
กูจะไลฟ์ละกูจะ
แอดสูตรเซเลนกับเด็กห้าสองสองตัวสามตัว
มันใส่
ลองไป
ต้องไปใส่ที่นู่นพี่พี่แมน
ทับสกินดูครับ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวรอกัดมาเดี๋ยว add สตาร์กให้
ต้องว้าไปทับ skin ครับแมนนี่
ต้องใส่ที่โซนใช่ไหม
อะไรนะครับ
ต้องใส่ที่โซนโซนโซนของมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ผม add ให้ไปแล้ว รอวีก็ได้นะ
พี่แมนรอเขาตอบเดี๋ยวผมขอวีให้แล้วพี่
มาต่อยเล่นนะเนี่ย เขาทำอะไรกันเวลานี้มีอะไรทำไหม
นะพี่
เขาทำอะไรกันเวลานี้
วันนั้นเวลานั้นเนี่ยเข้ามาจีบสาวพี่แมนน่ะครัวเหลือง
ใช่เหรอ
ใช่
เข้ามาทุกวัน
เห็นดู
ไปต่อยเดิมพันเมื่อไหร่พี่
โอ้ยไม่มีเหรียญ
มีผมมี
กี่คนอ่ะ
ยังไงสามสามสี่สี่เลยสี่สี่ก็ได้
เดี๋ยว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 ลองดูเพื่อได้ต่อยนานนะ
พี่แมนทำอะไร
นั่งต่อยเนี่ยอยู่อยู่อยู่พาเนี่ยเอวดิ <laughs> โคตรวันอ่ะ
ต่อยกับใคร
ไม่รู้พวกคิดคิดชวนมาต่อย
คิดคือใครวะ
คิดไม่คิดอะไทล่า
คน
อ๋อ
คนนี้คือใครวะมึงพูดพอจังวะ แต่คน คนที่นี่คน พวกนี้พูดพอจริงนะ
มันมันให้พี่เล่นสุดเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ละ เอวดิเอว แบ่งกันดิ
นี่คือเราได้สูตรรุ่นใหญ่เลยพี่
จะไปรู้ไหมล่ะ
เมื่อกี้แอดให้โคตรเยอะเลยอะ
ใช่เหรอ ทำไมพี่
เจ็ดแปดตัวมันกดให้เขารวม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 อะ
<laughs>
อะไรก็ไม่รู้ แล้วมันใช่ตรงไหนอะพี่
ไม่มีใครบอกเลขเลยอะพี่
ซีซีหน้าบิดลางนะไปไหม
มาถามเลขมันก็ได้พี่มาต่อเนี่ย
ทำไมมันตั้งกันยังไง โอ้ ยอยู่สี่พันสองคอมแรงจัดเลยนะ
นะ เอาพี่ปีต่อยเล่นไหม พี่มาต่อยเล่นกัน
เอาเดี๋ยวมาดิ
ผมกำลังเข้า
พี่ถอดเสื้อเลยพี่
ได้ดิแล้วมันจะร้องมันเนี่ยว่าเราโหดเกินอะไรเงี้ยพี่
เออมันต่อยเป็นที่สองคนเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ไหวผมพาเข้าวงนัวเลยล่ะ
ไม่พี่พี่พี่เข้าตัวแรกพี่ดิพี่ตัวแรกนะพี่แต่พี่ขัดอะ
โอ้มันมามันก็วาร์ปเลยอะ ยาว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 พี่ยาวมาก เฮ้ยมันหั่นยังไงอะ เฮ้ย จัดพี่พี่พี่ได้ สวยอ่าพอแล้วชนะแล้วพี่พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วรู้แล้วแค่เนี้ยนี่เราโลเพพอแล้วพี่พอแล้ว
ไอพี่เขาต่อยกันเป็นร้อยพี่พี่ชนชนเปิดบัตรเออเออรับรับบัตรรับรับให้ก่อนเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวเลย
เอาเหรอ ถ้ามันไม่เด้งใส่ผมผมได้ทุกตัว
ต่อยสองต่อยสอง
โดน อุ้ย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 พี่ผมโดนอะไรอะพี่ไม่มีใครต่อยผมเลยแต่ผมโดนอะไร
ต่อยรันต่อยรังกิจเหรอพี่แมน
ต่อยกันเล่น
พี่ผมตายพี่ผมตาย
จัดจัดสามสามรังกิจต่อยเล่นไหม
มาจริงละผมมามาจริงละ
ไอพี่ต่อยเลยดิไอเหี้ย
เออโอเคโอเคโอเคมา
กูต่อยสองคนไม่ไหวนะเว้ย
เอามาจริงอะมา
โหดว่ะไอพี่โหดว่ะ นักมวยเก่าอะเนี่ย
ดูดิ ได้สองหมัดสามหมัดสี่หมัดห้าหมัดโอ้ยมันขาดอะ อีกหมัดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสิบมึงสดกูมึงสดกูไอ้คิดไอ้เหี้ยจัดกุยเหี้ยจัดโอ้ย จัดโอ้ยสวนสวนที่สวนสวนสวนพี่พี่ผม
ไหนไม่ออกไอ้เหี้ย
สวนสวน กูไม่ขันอย่าต่อยหลังกู สวนสวนสวนที่สวนไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิกระแทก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 
ตายหนึ่ง พี่ผมไปไม่เป็น
กระแทก กระแทกเอ้ย เอ้ยอ้าวเหี้ยเอาว่ะเอากันว่ะเหี้ยแชมป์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 
จบละสามวินจบแล้วพี่รู้เรื่องแล้วแค่นี้
เหี้ยเอาว่ะ เหี้ยแชมป์แชมป์พี่แชมป์ เฮ้ยเกิดดีเกิดดี
นั่นแหละพี่ ร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้ว โอ๊ย มัน
โดนยันนะพี่ โอ้ยยังไม่ได้ต่อยเลยตอนเนี้ยฟรีว่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
กูก็เตะไม่ขึ้นเลย
โอ๊ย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  อย่ามันเพียงควายเพราะว่าปุ๊ปุ๊ปุ๊อย่างเงี้ย
อยู่ไหนครับพี่แมน
อยู่
พี่แมนพี่แมน
เลขอะไร
ดึงดึงหน่อยได้ไหม
พี่เลขอะไร
เลข สองสามศูนย์ห้า
บอกใครอะ ดึงไงอะดึงเป็นด้วยหรอ
บอกบอกให้บอกให้คิดดึงอ่ะ
คิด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 ดึงหน่อยดึงดึงดึง
สองสามศูนย์ห้า
สองสามศูนย์ห้า เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยน
สาม
นี้พลาดเอง
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนครับ
สามเลยเขามีสามสามอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว
เอา เอา หลบเรียกพวกมาให้ต่อยกันเองคืออะไรวะ เมื่อกี้กลับเป็นนักพากย์ให้เลยนะ
คนเดียวเหรอครับแมนนี่ ไอคิดมันแปลเข้า
คนเดียวไม่ตอนแรกดึงมาเฉยมันไม่มีคนต่อยเหรอเดิมพันอ่ะ
ไม่ไม่มีนะ
Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold?